ตัวอีปูน้อยมันมันสิขุดลงมาเป็นหูมันสิอยู่จังซี่นี่ นี่ครับอีปูน้อย เนี่ยแต่ปูแมวปูเถิกนี่ ป้าตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องป้าปู สวัสดีครับพี่น้องป้าเปลุอีสานครับ มื้อนี้นะครับผมสิพากันมาหาอยู่หากินพี่น้อง สิพากันมาขุดอีกระปูอยู่ทุ่งนาพี่น้อง อากาศขุดอีกระปูท่าลมหนาวพี่น้องเทิงหนาวแล้วก็ลมพร้อมพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮานี่หนาวได้สองสามมื้อแล้วครับ อยู่เฮียนก็อยู่ซื่อๆก็เลยนี่แหละพากันพาออกมาหาอยู่หากิน ไปพี่น้องไปลองเบิ่งครับผมว่าสิได้บ่ได้เนาะครับ พุ่นครับมากับทีมงานมากับน้องสาวเจ้าของกับน้องเขย พี่น้องพุ่นทางพุ่น อยู่ทางพุ่นครับอยู่ทางพุ่น นี่บรรยากาศอยู่หน้าเจ้าของพี่น้องนี่ ทีมงานสวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีค่ะท่านผู้ช
<laughs> สาวติ๋มกับนานันเนาะพี่น้องนี่พากันมาหาอยู่หากินสิล่ะครับ
ม ไหนกระปู
ต้องเก็บ เห็ดพุ่นละเก็บเห็ดแล้วก็มาขุดปูถึงหน้าปูก็ขุดปูพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามธรรมชาติเฮานะครับหมานบ่ทางพี่ บ่ได้กบดอกได้เต้าปู <laughs> ปลาตัวใหญ่ตัวนั้นไหม โอ้ปูใหญ่ปูใหญ่อยู่ไป ปลาตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องปลาปูแพอยู่ ไป เฮา หากินตามธรรมชาติจังซี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้าน บ่มีโรคมีภัยดอก หากินไปเรื่อยๆครับ
นี่จะกระปูพ่อได้ขูด
อืม กบกันพ่อมีอยู่ดอก ก็พ่อมีแหน่ นี่พี่น้อง อันมาขุดอีกระปูก็มาเห็นสะเดา ต้นสะเดาพี่น้องนี่ ปัดต้นนี้มันหลายแล้วต้นนี้ไหม จักหน่อยก็ได้กินยอดสะเดาตัวนี้พี่น้อง
กูแม่นอยากอยู่มันกันแค่
นี่ปลาตัวใหญ่เดี๋ยว
ของไทย
เอ้ยกระปู ปลามันก็ปูใหญ่แต่ปูแมวปูเถิกนี่ เอาปูหมูนี่ไปเลี้ยงกันนะวะ นี่กระปู พี่น้องขุดหูนี่กัน
ผู้ใดเขาก็ได้
เสียมข่อยก็ร่อนๆได้บ่เสียมก็บ่ดีปานใด มันคือบ่มีกบว่ะกบเข้าไปอยู่ในอั่นในไหม
ใกล้เขาอะ
อย่าจกเลยเด้อห่ามีงู เบิ่งนี่เด้อ พุ่นกะปู <laughs> ได้แล้ว พี่น้อง ตัวอีปูน้อยมันมันสิขุดลงมาเป็นรูมันสิอยู่จั่งซี้นี่ นี่ครับอีปูน้อย ไงกบบ่ พอดีแหละเราเอาผักกะแยงไปนำ มันไปออมใส่หยังวะผักกะแยง
จักใส่อิหยังก็จะกัน
ใส่กบติ พ้อบ่ มันมีน้ำนำติ
น้ำมันบ่กระปุก
ให้มันปูให้มันหินกัน ปูหน่อย
ไถตัวใหญ่คือตัวน้อย ตัวน้อย <laughs> เออก็กะโตบ่ใหญ่ดอกหวามันก็โตส่ำนั้นแหละนี่ก็ได้
ก็ตัวส่ำรูมันนี่แหล้ว ก็ตัวส่ำรู
นี่เด้ติ๋มผักกะแยงกันบ่นี่ นี่แหม
ผักลืมผัวตอน
นี่แหม
อืม
เอาบ่ได้เอิ้นผักกะแยงติ ผักกะแยงนี่แหม
ผักกะแยงผักกะแยง
นี่
ต้นลืมผัวก็มีเด้
มันก็ หลายอยู่เดะพี่น้องนี่ เป็นตาอ้อมแซ่บอยู่ยอดมันงาม มันรูบ่เต็ม นี่รูหนึ่งพี่รูหนึ่ง
บ่เหลือดอกมันท่านอยู่ที่บ่เหลือ
โอ้เสียมข่อยร้อน น้องเสียมข่อยร้อนอิดแฟนบ่ เตรียมเตรียมครับ โอ้ย บ่มี โอ้ยหูเสียแล้ว เอามีบ่หอยน้ำติ
ที่สิมาแซ่บ
เอาไปน้ำเลยถ้าได้บ่หอย คือเลิกแท้
หนึ่งนาทีแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วแป๊บนึง มันสับอย่างนอกบัดนี้ อันนี้คงว่าสิแจ้ง หาคนปูทางหน้าซะนะ หน้าตกเปียกทาง
ไปสำบ่ล่ะ
เนอะ คือเลิกแถววะ แม่นบ่เดี๋ยวนี้ ปูมันสิเลิกปานนั้น เลี้ยว อ๋อแม่นอยู่ มันคือบอกมา เขาบอกหอยหน้าหอย ถึงที่สองมันสิตัว หัวน้ำกันแท่งสิ บ่กล้าจกยา เออ พี่น้องเบิ่งสดสิได้เบิ่ง เห็นบ่ตัวกระปู
เห็นบ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ไหม ขุดจุกจุกอยู่พี่พี่น้องขุดจุกคันแท้
คุณคันแท้สิทางคุณ
ได้ปะเนาะ
นี่สิ
ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ดูดูดูหูหนึ่ง
ตัวบักใหญ่เลยอนุวัฒน์จัดให้พี่น้องพุ่น โอ้ พุ่นเสียงถือหากไม้พี่น้องดังปึ้งปึ้งอยู่พุ่น
เป็นแต่มีกบวะ
<laughs> พี่หากไม้ ดังปึ้งปึ้งอยู่
พอตอนมาใส่อั่นเบ็ดมันคือได้กบใหญ่อยู่ว่ะ บ่มีเลยติ
เอาอีกหูหนึ่งพี่น้องอีกหูหนึ่งตัวบักใหญ่บัด
อีกหูหนึ่ง
อือหือหูบักใหญ่ตัวบักใหญ่พี่น้องพูน
ปลาตัวใหญ่
บักใหญ่ก็มีอีกเป็นไดน้อบ่าวเป้เนาะหมานบ่น้อ <laughs> ขุดได้บ่น้อหมานบ่
มันเสียมมันเสียมมันร้อนบ่ปานใดมื้อนี้
หมานบ่ทางนี้หมานบ่
หมานแน่
พี่น้องเบิ่งเด้อขุดอีกกระปู
น้องได้อีกแล้วครับ เอออย่าอย่าดิบเออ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 เอาพ่อยัง
เอาเปลี่ยนมาเบิ่งอันนี้
เอาพี่น้อง
ปลาเขาหู
ปลาเขาหู้มันตายติคืออยู่จั่งซั้นโอ้ยจกเอาแหม
ตาย ตาย ผมไม่ตาย
จกเอาเนี่ยจกเอาเนี่ย ปลาตายอุปทานตายปลาท่านตาย
ท่านตาย
มันคือเขาหู้จั่งซั้น
เขาหู
โอ้ย หลายอยู่หลายอยู่ปลาเขาหู้พี่น้องบ่เคยเห็นจักเที่ย โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปลาเข็งเขาหู้พี่น้อง พุ่นตัวหนึ่งอยู่ข้างๆ โอ้ยพุ่นน่ะหลายตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ตายดิเห็นบ่
ตาย
เขาไปตายในหูพุ่นน่ะ โอ้ยปลาเขาหู้บ่เคยเห็น พุ่น ปลาเข็งเขาหู้ หมดไป โอ้พุ่นตัวหนึ่ง <laughs> พุ่นพี่น้องหาไปเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยๆ แต่หู้กับมีพ่อได้ขุดอยู่ดอก อันนี้ก็ล่มๆดอกพี่น้อง ล่มคักครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับที่มาเบิ่งคลิปวิถีอีสานก้นกะปูหาอยู่หากินนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ